สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนนะฮะในคลิปนี้นะฮะเรามาพูดถึงตัวปืนพก MW11 กันดีกว่านะครับเป็นปืนพกที่ถูก buff มาในเรื่องของ damage นะครับให้สามารถยิงศัตรูตายภายใน 3 นัดได้นะผมโดยที่สูงสุดเนี่ย2 นัดนะครับและปืนพกมันกลอยู่แล้วนะผมคือปืนพกมันรัวมากอยู่แล้วนะมันเลยทำให้ตัวปืนพก MW11 เนี่ยโหดมากๆเลยนะฮะน่ากลัวระดับหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งจะมีของแต่งอะไรยังไงบ้างนั้นนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับของแต่งนะครับอันนี้คือของแต่งทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับผมที่ผมแนะนำนะฮะชิ้นแรกเลยนะฮะลำกล้องปืนนะครับผม.45 Compact นะครับเพื่อลดระยะเวลาเล็งยิงเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่และเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะจุดประสงค์ของเราคือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพื่อที่จะได้ไปบวกกับศัตรูในระยะใกล้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวปืนพกเนี่ยจะไม่ค่อยอันนี้ผมเผื่อไว้แล้วกันนะครับผมเผื่อใครที่ใช้เป็นปืนหลักเนี่ยก็จะได้สามารถวิ่งไปในระยะใกล้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่เก๋กูลมากเลยนะที่สำคัญนะครับคือลดระยะเวลาเล็งยิงไป 7% ด้วยนะครับผมมันเลยทำให้การเล่นของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีความคล่องตัวที่เพิ่มมากขึ้นสามารถยิงศัตรูก่อนได้และสามารถเข้าไปหาศัตรูได้รวดเร็วกว่าเดิมนะครับข้อเสียก็คือแรงดึงแนวตั้งเพิ่มขึ้นและความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราเลยต้องหาของแต่งที่จะมาแก้ไขในเรื่องนิดนึงนะครับผมซึ่งผมต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงถามว่าสำคัญไหมผมมองว่าไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัว MW11 เป็นปืนพกที่ผมแนะนำว่าให้ยิงในระยะใกล้อยู่แล้วนะครับผมจะไม่แนะนำให้ยิงในระยะกลางไกลแบบนั้นนะฮะแบบนั้นคือปืนอื่นก็ชนะปืนพกอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้ในระยะใกล้อย่างเดียวนะครับซึ่งในระยะใกล้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลบลงไปมันก็จะไม่ค่อยได้อะไรมากเท่าไหร่นะครับผมโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับผมกล้องเล็งนะฮะอันนี้ท่านผู้ชมต้องถามตัวเองว่าจะติดกล้องเล็งไหมนะผมถ้าสมมติใครติดตั้งกล้องเล็งก็ติดตั้งเลยนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ติดตั้งกล้องเล็งนะครับผมแนะนำว่าเลเซอร์นะครับเป็น ODMC Laser Tactical หรืออีกอันนึงนะครับผม MIP Laser 5 MW นะครับเผื่อใครที่จะเป็นสายแบบยิงศัตรูไม่เล็งเผื่อใครจะเป็นสายแบบนั้นก็ติดตั้งเลเซอร์นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าสมมติใครเป็นสายซุ่มยิงก็ ODMC Laser Tactical นะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะถ้าจากกล้องเล็งนะอย่างผมบอกว่าใครไม่ติดกล้องเล็งก็ติดเลเซอร์แทนนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะฮะสำคัญมาก Trigger นะครับผม Trigger Action เนี่ยแนะนำเป็น Lightweight Trigger เพื่อลดระยะห่างการลั่นไป 20% นะทำให้กระสุนเนี่ยลั่นออกไปได้ไวมากขึ้นนะครับ1ใน 5 เลยนะสำคัญมากนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยรัวสตุปตายในทันควันเลยนะครับโอเคนะฮะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก Trigger Action นะครับผมแนะนำเป็น Magazine ฮะ20 round reload ไปเลยนะครับเพิ่มความจุ magazine ไป 20 นัดเลยนะครับเพราะมันค่อนข้างจะรัวระดับหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนกระสุนมันก็เลยค่อนข้างจะรีดออกไปไวมากนะครับการที่เราเพิ่มมาได้ 8 นัดเนี่ยมันจะช่วยชีวิตท่านผู้ชมได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมในเรื่องของ reload ช้าลงเนี่ยเราก็ค่อยหาจังหวะ reload หลังฆ่าศัตรูก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะส่วนความเร็วกันที่เราลงไป 2% ก็หักลบแล้วยังไงเราก็ได้กำไรมา 3% นะครับผมส่วนเลเวลาเล็งยิงนะครับจะบวกขึ้นมา 3% นะฮะซึ่งเลเวลาเล็งยิงเราได้กำไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับผมโอเคเนาะเพิ่มความจุ magazine ดีกว่านะครับเพราะมันจะช่วยท่านผู้ชมได้เยอะมากในจังหวะที่ปะทะกับศัตรูตรงๆนะครับผมโอเคนะมันจะช่วยให้ท่านผู้ชมรอดขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเลยและของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก magazine นะครับผม ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ grip หลังนะครับ grip หลังนะครับผมแนะนำเป็น rubber อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้แนะนำให้เป็น rubber ทุกคนนะครับถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมควบคุมแรงดีดแนวตั้งไม่ได้ติดตั้ง rubber ไปนะผมมันจะลดแรงดีดแนวตั้งไปเยอะมากแต่ถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าจะเข้าไปปะทะในระยะใกล้อย่างเดียวเลยนะผมเป็นยิงแบบไม่เล็งยิงเนี่ยติดตั้ง stipple ไปนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครเป็นสายซูมยิงแล้วรู้สึกว่าแบบคุมปืนได้อยู่แล้วนะฮะติดตั้ง granulated grip tape ไปจะคุ้มค่ากว่ามากๆนะครับผมโอเคนะครับแต่คราวนี้นะครับผมจะขออนุญาตเล่นแบบติด rubber ให้ดูละกันนะครับเพราะผมเผื่อไว้ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้แบบเล่น gyro หรือแบบนี้เนี่ยเลยต้องเผชิญแรงดีดแนวตั้งสูงๆนะครับผมมันจะเป็นประมาณยังไงนะครับผมโอเคเนาะซึ่งนี้ผมจะลดแรงดีดแนวตั้งไปให้นะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดนะครับของปืนพก MW11 นั่นเองนะครับผมก็ต่อไปนะฮะเรามาดูสรุป status กันดีกว่านะฮะสรุป status ก็ดีคือลั่นเร็วขึ้นลบไป 20% เลยนะผมก็คือลั่นเร็วกว่าเดิม1ใน 5 เลยนะฮะความจุ magazine บวกขึ้นมา8ความเร็วที่บวก3เร็วเวลาเล็งยิงลดไป4ความเร็วที่ขณะเล็งบวกมา2และแรงดีดแนวตั้งลดลงไป 3.6 นะฮะแล้วก็ซูมนะครับผมซึ่งถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ได้ติดกล้องเล็งก็จะไม่มีซูมแต่เปลี่ยนเป็นแบบเลเซอร์แทนอะไรแบบนี้ข้อดีข้อเสียมันก็จะมีแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะข้อเสียก็จะเป็นความเร็ว reload เพิ่มมา 5% และความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมเราเล่นในระยะใกล้มันจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมปล่อยให้มันแบบลดไปก็ได้นะครับผมโอเคเนาะเราใช้ในระยะใกล้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับต่อไปนะฮะเราไปทดสอบประสิทธิภาพตัวปืนกันดีกว่าไปทดสอบมันก่อนลงสนามจริงนะฮะว่าตัวปืนเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะโอเคครับผมขั้นแรกมาทดสอบในเรื่องของ damage ก่อนดีกว่านะฮะสำคัญมากเลยนะครับอก40ท้อง40นะฮะขา35นะครับผมแขนมือไหล่35นั่นเท่ากับว่าไม่ว่าท่านผู้ชมจะยิงส่วนไหนของร่างกายก็ตาม3นัดตายนะครับผมและถ้าหัว damage จะเด้งเป็น61นะฮะ2นัดตายนะครับโอ้โห ทรงพลังมากนะครับผมแม่ รุนแรงมากๆนะครับผมเหมาะแก่การเอาไปใช้มากๆนะมาดูในเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนกันดีกว่านะครับว่าจะรีดกระสุนเนี่ยออกไปให้หมด20นัดเนี่ยได้เร็วแค่ไหนนะครับผม นี่ก็ยิงเป็นเพลินเลยนะฮะเนี่ยนะครับหมดแล้วแค่แป๊บเดียวเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ได้เพิ่มจำนวนกระสุนมาเนี่ยหมดไวกว่านี้อีกนะครับผมแค่หายใจฮึบเดียวอ่ะหมดแล้วเหรอประมาณแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เพิ่มความจุ magazine เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะฮะกล้องเล็งถ้าสมมติติดเนี่ยมันก็จะแบบเป็นเป้าแบบเคลียร์ๆใสๆแบบนี้ให้เราดูได้ easy easy นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงคือในเรื่องของเวลาเล็งยิงนะฮะเราการที่ลดลงมาได้เนี่ยมันก็ดีกว่าไม่แบบขาดทุนนะครับผมเนี่ยเราได้กำไรมาเนาะก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะเร็วขึ้นระดับหนึ่งเลยครับผมเร็วกว่าปกตินิดนึงนะ แล้วก็ในเรื่องของเวลา reload นะครับที่มันบวกขึ้นมาเนี่ยที่เป็นข้อเสียนะฮะนี่นะครับผมมองว่ามันไม่ได้ช้ามากเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม reload ปุ๊บกระสุนเข้าแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะฮะผมให้จัดว่าถึงจะบวกแบบความเร็วขึ้นมาแล้วนะครับแต่มันก็ยังจัดว่าเร็วอยู่นะครับผมถ้าแลกกับจำนวนกระสุนที่ได้มาถึง8นัดเนี่ยคุ้มค่ามากเลยนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำนะครับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงที่เป็นข้อเสียเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมลองยิงก่อนนะฮะซึ่งระยะนี้เนี่ยแทบจะเป็นระยะแบบสามัญเลยนะครับผมขอตัวปืนพกเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่นะฮะก็จะเห็นได้ว่ากระสุนเนี่ยค่อนข้างจะกระจุกกันมากเลยนะครับผมซึ่งการกระจุกของมันเนี่ยคือยิงไงก็โดนอยู่แล้วนะครับผมโอเคเนาะแต่ปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือระยะประมาณ10กว่าเมตรนะครับผมระยะประมาณนี้นะครับผมนี่นะฮะ damage อาจจะมีลดลงไปบ้างแล้วนะครับผมก็จะกลายว่าเหลือประมาณสัก4นัดนะครับจาก3เป็น4นัดในการสังหารศัตรูนะครับผมถึงจะตายนะซึ่งมันก็ทรงพลังอยู่ดีนะครับผมเพียงเพิ่มจำนวนกระสุนไป1นัดเนี่ยในระยะนี้เนี่ยให้ตายเถอะฮะโรบินมากๆทรงพลังสุดๆนะครับผมนี่ปืนพกจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะก็มาทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมต่อไปไปลองเอาไปใช้จริงกันดีกว่านะครับว่าถ้าใช้ปืนพก MW11 เนี่ยเป็นปืนหลักเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคครับผมก็เจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้เป็นโหมด 10-10 นะครับผมแหม สุดยอดเลยนะครับเป็นด่าน raid ด้วยนะครับแหมจริงๆก็ไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่แต่เล่นก็ได้นะครับผมมาลุยกันนะครับผมเอาเข้ามากลางเกมซะอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรนะครับมา ด้านหลังนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นความไว ไอ้บอทบ้าเองทำให้ข้าดูแย่ <laughs> ไอ้บอทบ้าเองทำให้ฉันดูแย่ โอเคครับ เฮ้ยไม่นะไม่นะไม่นะโอ้โหยิงไม่โดนเลยฮะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวปืนพกมันไม่ได้ยิงในระยะนี้อยู่แล้วนะครับมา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  มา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 โอเคครับผม จะสังเกตได้ว่ารุนแรงมากเลยนะผม หมายถึงบอทนี่แหละรุนแรงเกินไปไหม <laughs> ก็ถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงมันโดนหัวนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมคือจบศัตรูได้ไวมากนะครับแล้วท่านผู้ชมจะเอาไปเป็นปืนอาวุธหลักก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นอาวุธหลักเนี่ยผมบอกตรงว่าใช้ในด่านที่มันใกล้ๆดีกว่านะครับผมหาพื้นที่ที่มันใกล้ๆนะครับแต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมปิงขึ้นหรือเปล่าวะทำไมผมยิงกระสุนแล้วรู้สึกมัน delay แป๊บหนึ่งผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับผมเนี่ยท่านผู้ชมผมรู้สึกแปลกๆ <laughs> จุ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 ถือว่าไม่มีใครเห็นนะครับผมโอเคนะครับไม่เป็นไรนะเรายังคงสามารถต่อสู้ได้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ผมรู้สึกว่าผม delay นะครับเหมือนเน็ตผม ping ขึ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วอ๋อภาคนี้มันไม่มีบอก ping นี่นะ ping ขึ้นนะให้ตายเถอะ sad อะ โอเคครับ โอเคครับ ผมรู้สึกมัน delay ไปนิดนึงนะครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ก็อ่ะเดี๋ยวจะเล่นก็ได้นะครับผมต่อให้ delay ก็ตามนะครับมา โอเคครับผมนี่นะฮะขอเพียงแค่3นัดเท่านั้น เฮ้ยไม่โดนจริงปะเนี่ย โอเคครับผม โอเคต้องมีแหละ หมอบนะฮะหมอบสร้างความเนียนไว้นะครับผม โอ้ยเพื่อนนี่เองตกใจหมดว้าวซ่านี่แน่ นี่แน่โอ้โห ผมบอกตรงว่ามันค่อนข้างจะรัวเลยนะครับเนี่ยในเรื่องของเลเวลโหลดบวกขึ้นมาก็ไม่ค่อยเห็นผลเลยนะครับ โอเคครับผมตะกี้ผมไม่ได้ kill จริงๆหรอผมได้แค่ assist จริงๆเหรอเนี่ย โอเคครับ โอเคครับผม ลุยยาวๆต่อเนื่องเลยนะครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมยิงอะไรของผมมะเนี่ย <laughs> ผมตีอะไรของผมก่อนก็ช่วงนี้นะท่านผู้ชมรายการลองเล่นเนี่ยผมจะเริ่มพยายามอัดทุกวันแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเตรียมดูรายการใหม่ทุกวันได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับด้วยความที่รายการลองเล่นมันจะ ไอ้บอทป้า คือรายการลองเล่นเนี่ยมันจะเป็นรายการที่เล่นเกมมือถืออันใหม่ๆใช่ไหมฮะที่ผมแบบไม่เคยลองเล่นมาก่อนนะครับผมแล้วก็จะมาลองให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมแบบเอ้ยแบบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเอ้ยเกมนี้น่าเล่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเป็นตัวตัดสินใจเพื่อนๆเลือกเล่นได้นะครับผมแหมเสียงหลงไปสักนิดนึงก็ถ้าสมมติว่าใครแบบคิดว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมแบบรับฟังหมดเลยนะครับ ติดเพียงแค่ว่าโอ้ ตอนนี้เนี่ยผมทำ2ช่องนะครับผมจริงๆในอนาคตวางแผนว่าจะ3ช่องด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็อาจจะมีแบบต้องแบ่งเวลาไปให้ช่องอื่นบ้างนิดนึงนะครับผมโอเคนะ ซึ่งผมก็จะไม่ได้จากช่องนี้ไปไหนนะท่านผู้ชมเห็นได้เลยคือวิดีโอผมยังลงต่อเนื่องทุกวันนะครับผมที่สำคัญคือบางทีก็ลงวันละ2คลิปด้วยนะฮะขยันขนาดไหนคิดดูเฮ้ยระเบิดอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเกือบตายระเบิดอยู่ปลายเท้าเลยฮะโอ้โห ไอ้บอทร้ายกาจนักนะ โอเคฮะจากตะกี้คือจบไว้ไปแล้วสิจบไว้ไปแล้วสิแถมให้อีกสักตาละกันนะครับแถมให้อีกสักตาแล้วทำไมผมเข้ามากลางเกมอีกแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมผมเข้ามากลางเกมบ่อยจังเลยอะ นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่เจอความรัวเข้าไปนะครับโอ้โหใจเย็นนะครับใจเย็นนะ ผมว่าผมตายแน่เลยฮะ แบบจู่ๆบอทยิงเข้าหัวผมอะไรเงี้ยเจอหน้าแล้วแบบปั้งเข้าหัวจู่ๆจากจะแม่นก็แม่นซะอย่างนั้นนะ <laughs> โอเคครับผมอุ๊ย สวัสดีครับคุณโกโป ผมคุ้นๆจังเลยฮะคุณโกโป ผมเคยเล่นด้วยหรือเปล่านะผมคุ้นๆจังเลยถ้าสมมติคุณโกโปดูช่องผมอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคุ้นๆมากเลยอ่ะชื่อคุ้นมากเอ๊ะเป็นเพื่อนผมหรือเปล่านะ <laughs> เริ่มไม่มั่นใจ โอเคครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้าอยู่ไหนอะโอ้นั่นนะ <laughs> อาการยิงแบบไม่เล็งในระยะใกล้คือยิงไปเลยนะท่านผู้ชมคือยิงไปเลยการยิงแบบไม่เล็งถามว่าดีกว่ายิงแบบเล็งยังไงคือหนึ่งเราสามารถเคลื่อนไหวได้แบบ free move มากๆเลยนะครับขอเพียงแค่เรายิงให้ตรงเป้าศัตรูก็ แค่นั้นนะครับผม แหม่ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราใช้ปืนพกนะฮะตะกี้ก็เกือบฆ่าได้ก็เถื่อนอยู่นะครับผม โอ้โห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 ผมยิงไปโดนรถหมดเลยเหรอ โบโวโวใจเย็น calm down bro โอเคครับผมรอดได้อยู่นะแต่ตอนนี้ B โดนยึดครับท่านผู้ชมโอเคครับเพื่อนไปยึดให้อยู่นะเพื่อนมาช่วยแล้วเฟี้ยวเดี๋ยวปาให้นี่แน่ โอเคครับโอเคนะครับนะครับนี่แน่หนีฮะหนีกระสุนล้นห้อยนะครับหนีไปก่อนนะครับผมเอ๊ะตะกี้เหมือนเห็นมีคนอยู่แถวนี้นะครับมีไหมนะไม่มีไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ไม่มีนี่นา ตาเอโอเคครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะอ้อมตรงนี้กันนะฮะดูขวาโอเคขวามี มุมนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าสมมติว่ามันปลอดภัยใช่ไหมให้ดูขวาก่อนแล้วหันไปดูซ้ายนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายกว่านะครับผมเพราะมุมด้านขวาเนี่ยมันเห็นหมดเลยนะแต่มุมด้านซ้ายมันค่อนข้างจะหาน้อยที่จะแบบคนจะมาเล็งตรงนั้นก่อนนะครับ โอเค let's go เปิด UAV ให้ครับเพื่อน ฮึชา แวบ ปาระเบิดไปฮะ โอ้ โอ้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  no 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 หลอกล่อฮะหลอกล่อหลอกล่อมาเข้าหลังแทนนะครับ โอ้โหโอ้โหเดือดใช้เล่นนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมก็มีไหมเอ้ยนั่นแน่โดนไปนัดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เอ้ยเขาไม่เข้ามาตรงนี้เหรอเนี่ยแล้วเขาจะเข้าเอ้า แล้วเขาจะเข้ามาตรงไหนวะหรือว่าหลังสุดเลยเหรอ จริงด้วยครับ <laughs> จริงด้วยครับผม โอเคครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงอันตรายมากนะผมถ้าเป็นไปได้คืออย่ายิงตรงนี้เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมยิงเห็นผมจากตั้งแต่แรกอะท่านผู้ชมจะเห็นว่าระยะของอ๋อกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ระยะของเรานะครับผมศัตรูจะเห็นเราทั้งตัวแต่เราจะเห็นศัตรูแค่หัวนะครับคือเราเสียเปรียบศัตรูนั่นแหละนะครับเอาง่ายๆเนาะ แต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมกากันอยากบวกก็ได้นะครับผมเพราะนี่คือ Call of Duty นะท่านผู้ชม <laughs> นี่คือ Call of Duty นะครับ เป็นเกมสำหรับคนสายบวกอยู่แล้วนะครับผม เป็นไงล่ะสายบวกเป็นไงล่ะ <laughs> สายบวกโดนแง้มไปหนึ่งทีเลย ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะฮะที่ผมบอกคือตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นพื้นที่โดยรวมทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เราออกขวามาจากตรงนี้เนี่ยเรามองขวาก่อนจะดีมากเลยถ้าสมมติไม่มีปั๊บค่อยมามองซ้ายนะครับเพราะจุดด้านซ้ายเนี่ยมีแค่ตรงนี้นะแล้วส่วนมากคนก็จะมองอยู่แบบเนี้ยพอมองอยู่แบบนี้ปั๊บเขาก็จะไม่เห็นด้านขวาที่เราออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติท่านผู้ชมจะออกมาจากตรงนั้นนะครับมองขวาก่อนเสมอนะครับผม โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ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  ยิงไปนะครับ เฉิดฉายเฉิดฉายขอเฉิดฉายตอนจบได้ไหมขอเฉิดฉายตอนจบได้ไหมโอ้โหไหมได้ <laughs> ไหมได้ เอ้ยเอ้ยยังเฉิดฉายท่านผู้ชม ผมยังเฉิดฉายเป็น MVP ได้อยู่ อ๋อ จังหวะที่แบบไปลอยหลัง แล้วก็ได้คิวอ๋อเนี่ยต้นเกมนะ เห็นไหมท่านผู้ชมอย่างผมบอกเลยว่ามันเห็นแค่นั้นจริงๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติท่านผู้ชมจะบวกตรงนั้นมันจะค่อนข้างอันตรายหน่อยนึงนะครับ เพราะฉะนั้นหาจุดอ้อมจะคุ้มค่ากว่าเนาะ ก็สำหรับคลิปตัวปืน MW11 ก็คงจบลงเป็นที่เท่านี้แล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。